เย้ และแล้วเราก็มาถึงค่ะ ฟาร์มแกะนครนายก ป้ายนะคะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินตรงเข้าไปตรงโน้นกัน ตอนนี้ซูโม่เดินเข้าไปแล้วนะคะ ดูดิ mini zoo นะคะ เป็นคาเฟ่ กาแฟ and coffee ฟาร์มแกะนครนายก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีที่ให้เด็กๆเที่ยวเยอะเปล่า เราก็เดินเข้าไปในจุดนี้เลย ไปดูกัน พ่อรู้ว่าเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาก็ ให้อาหารสัตว์เลยเหรอ กินแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวไปให้อาหารสัตว์ก่อนค่อยออกมากิน น้องโมครับ นี่มีอาหารด้วยนะ ครับ อันนี้กล้วยไม่ได้ให้คนกินนะ ไปให้สัตว์กิน นี่น้อง น้องมาดูว่าเขาให้อะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นน้องคนนี้กินได้อยู่
อันนี้นะคะ กล้วยก็จะให้พวก เอ้ยแกะ แกะกินได้ เต่ากินได้ ม้ากินได้ อันนี้ให้อาหารปลา น้องจะเอาไหน ซูโม่รู้ไหมว่ากะเพรากระต่ายกินได้นะ นี่ นี่กะเพรา อันนี้แตง ไป แครอท ข้าวโพด อุ้ย อันนี้ไปทำเย็นตาโฟ ขนมปังด้วย ไก่ อันนี้คืออาหารนก <laughs> นี่ อันนี้ให้อะไรอ่ะ เอาเหรอ อันนี้ปลาทูให้อะไรคะ ปลาทูให้ปลา ช่อนอเมซอน อ๋อ ปลาช่อนกินปลาทู เฮ้ย <laughs> เออ ไป แต่แล้ว เราก็เอามาจ่ายตังค์ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ครับ จ่ายตังค์ไปเลย เฮ้ มาเที่ยวครับ อะไรนะ จ้ะ เฮ้ย ดูสิ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ แม่จะไปห้องน้ำก่อนอันดับแรก นู่น เด็กมองไปตรงโน้นนะคะ เป็นนี่ด้วย ถ้าพ่อแม่ต้องการไหว้พระเห็นไหมนู่นๆ พระ และตรงนี้ก็นั่งเล่น เอ้ย มีกระต่ายกระต่าย อ่ะ อุ้ย บ่อปลา
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เลยครับ mini zoo นะคะ เป็นสวนสัตว์เล็กๆ และมีคาเฟ่เด็กๆชอบ และแล้วเราก็ได้อาหารสัตว์มาแล้ว ได้อะไรมั่งคะลูก และตอนนี้เราเดินเข้ามาใน mini zoo แล้วนะครับ เหยียบไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวไปล้าง โอ้ มีสัตว์เยอะเลย ปลาก้า เอาปลาก้ามันถมน้ำลายใส่หนูข้างหลัง โอ้ยลูกฉัน ไปต่อไปเราก็จะไปเดินโซนนู้นกัน อ่ะ พ่อกับลูกเดินท่าอะไรกันเนี่ย อ่ะ เห็นไหม สอน สอนไม่ดี สอนทำไม่ดี <laughs> ไม่เคยเดินท่าอะไรกันเนี่ย บอกว่าเป็นเพื่อนลูก โอ้ยตายแล้ว เขามี มีรถให้เด็กขับด้วย แต่มันร้อนนะ
มาดูดูมาดูแพะมา
อี ไหน
ใส่ใส่ทองด้วยอ่ะ
ปัดโท <laughs>
เอาไปให้ดู
นี่ลูกให้ให้น้องนี่นี่โผล่หน้ามาเนี่ย
โอ้
เออ
ยไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้วไม่กล้า
ขอกินแน่
ตัวเดียวนะ
อ่ะ อืมอุ้ยอุ้ยแย่งใหญ่เลยมันแข็งเนาะ แข็งเหรอ เหรอ
ไม่มันมัน
อุ้ยเคี้ยวงุบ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 
เมื่อกี้หนูก็ให้อีกกองนึงอ่ะกองเป็นเดียพี่อยาก
เหรอ เออเหรอ
ไหม
ไปเอามาเร็วไปเอามาแม่จะให้มันอีก อันนี้กรงจระเข้นะครับไม่ใช่ของปลอมนะของจริง อุ้ยน้องมันงับทำไง โอ้ย โอ้ย พอยา มันใช่จระเข้เหรอ ฮะใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
มันได้มาอยู่ใกล้ๆเลย
พ่อดูตัวนู้นดิดูดูตัวนู้นน่ะ ตัวนู้น
ตัวไหน
นู้นข้างหลัง
โอ้
โอ้ยอย่า
หลับตาทำไมอ่ะ
อย่าไปโตโอ้ย
หลับตาทำไมอ่ะง่วง
ไหนตรงนี้ก็คือหมูป่านะครับ
นี่คือแมว
แมวเหรอ สวนสนุกเล่นไม่ได้ร้อน
โอ้ คอยาวๆมากินนะ
โอ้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 ตุ่มเต็มขา
Let's go
โอ้ let's go
<laughs> แตกพอดี
อ่า
ตุ่มมาแตกพอดี
โอ้โอ้โอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไป จะไปให้อาหารนกกระจอก เทศ เอะร้อนเหรอคะ
โอ้โห
ครับ เอ้ย <laughs> ไดโนเสาร์ <laughs> พ่อก็ทำไปเอ้ยดูข้างหลังดูข้างหลัง
เฮ้ยตกใจ
มาลูกมาร้อนปะป้าพ่อพ่อ
ไม่อยากให้อาหารนกกระจอกอ่ะ
ไปไปเข้าร่มตรงนู้นไปเข้าร่ม
มันจะยิงหัว
ไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้ไปเข้าร่มตรงดูอาม่อ
พ่ออย่า
นู่นเดินไปนู่น ไม่ให้หรอกไปคอนอันนี้คือน้องควายกับน้องวัวอันนี้เป็น เป็นควายเขาเรียกควายอะไรอะควายพันธุ์เผือก อันนั้นอะวัวอันนี้ควาย ควายเผือก ตรงนี้เราก็มาลานไดโนเสาร์นะครับ